โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ คุณรู้จักงาดำหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast นะคะ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องหัวข้องาดำค่ะ งาดำใครๆก็รู้จัก และมองว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมว่างาดำก็มีข้อควรระวัง หากเรากินงาดำให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุด เราจะทำอย่างไรดี และมีข้อควรระวังอย่างไร เรามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ งาดำแม้มีข้อดีกับสุขภาพมากมาย แต่ก็มีข้อควรระวังดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ เทคนิคกินป้องกันลำไส้อุดตัน เนื่องจากว่างาดำมีขนาดที่เล็กมาก เวลาบริโภคบางคนอาจจะเคี้ยวไม่ละเอียดทุกเม็ด ฟังแล้วอาจจะงงๆนะคะ เป็นความจริงนะคะ แต่เลือกที่จะกลืนเข้าไปเลย ในกรณีที่ลำไส้ย่อยไม่หมด งาดำเม็ดเล็กๆเหล่านี้จำนวนมาก อาจตกค้างบริเวณลำไส้ รู้ไหมว่าจะก่อให้เกิดการอุดตัน และนำไปสู่โรคร้ายอื่นๆได้นะคะ ดังนั้นการกินงาดำแต่ละครั้ง เราควรกินในปริมาณที่เหมาะสม และข้อสำคัญนะคะ ต้องเคี้ยวให้ละเอียดทุกครั้งก่อนกลืนด้วยนะคะ ข้อสองค่ะ กินงาดำอย่างไรไม่ให้อ้วน ฟังแล้วไม่ต้องงงนะคะ เป็นความจริงค่ะ งาดำเป็นอาหารที่มีกากใยมาก เมื่อรับประทานจะทำให้เรารู้สึกอิ่มนาน หลายคนจึงเลือกใช้งาดำเป็นอาหารสำหรับลดน้ำหนัก แต่ในความเป็นจริงแล้ว งาดำเพียงแค่หนึ่งกำมือ ก็ให้พลังงานแคลอรี่สูงถึง ห้าร้อยเก้าสิบ แคลอรี่ทีเดียวนะคะ ซึ่งถือเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณไขมันดี ที่ร่างกายของเราต้องการในแต่ละวัน ดังนั้นหากบริโภคคาร์มากๆ แทนที่จะช่วยลดน้ำหนัก อาจจะมีผลกลายเป็นสิ่งตรงข้ามได้นะคะ ดังนั้นเราต้องจำกัดปริมาณการกินให้พอเหมาะนะคะ ข้อสาม กินพอดีหนีท้องร่วงได้ค่ะ ข้อดีของการกินงาดำก็ช่วยให้ระบบการย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ช่วยในการขับถ่าย แต่ข้อเสียนะคะ หากบริโภคมากเกินไป จะทำให้เกิดการระบายมากผิดปกติ จนเกิดภาวะท้องร่วง หรือทำให้ร่างกายสูญเสียสารอาหารที่เป็นประโยชน์ ออกมากับอุจจาระ โดยที่ยังไม่ดูดซึม และทำให้สูญเสียเกลือแร่ โดยไม่จำเป็นอีกด้วยนะคะ ข้อสี่ กินแต่พอดีดูแลเส้นผมนะคะ อาหารทุกชนิด ต่อให้มีประโยชน์กับร่างกายของเรามากเพียงใดก็ตามนะคะ แต่หากเราบริโภคไม่พอดี ก็จะเกิดผลเสียต่อสุขภาพของเราได้นะคะ คำแนะนำจากมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เขาได้แนะนำว่าปริมาณงาดำที่เราควรบริโภคต่อวัน อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า กรัม หรือไม่เกินวันละ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จะช่วยให้ร่างกายได้รับฮอร์โมนจำเป็นที่พอดี ไม่กระทบต่อการผลิตไขมันในร่างกายของเรา และไม่ส่งผลเสียต่อความมันบนศีรษะหรือเกิดภาวะผมร่วงได้นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้า ข้อควรระวังในการกินงาดำสำหรับคนแพ้ถั่วนะคะ แม้ว่างาดำจะมีประโยชน์ในเรื่องการบำรุงสุขภาพ แต่งาดำก็มีสารบางชนิดที่คล้ายกับถั่วลิสงเลยค่ะ สำหรับคนแพ้ถั่วลิสง เมื่อกินงาดำอาจเกิดอาการแพ้รุนแรงได้ ฉะนั้นผู้ที่มีอาการแพ้ถั่วจึงควรหลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีงาดำเพื่อความปลอดภัยนะคะ นั่นก็คือข้อควรระวังสำหรับการกินงาดำนะคะ เรามาสรุปทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ข้อควรระวังข้อที่หนึ่ง เทคนิคการป้องกันลำไส้อุดตันเมื่อเรากินงาดำนะคะ แต่ข้อสำคัญต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ แล้วก็กินแต่ปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ไม่ฉะนั้นก็จะเกิดผลเสียได้ค่ะ ข้อสอง กินแล้วจะไม่ให้อ้วน นั่นคือคุณสมบัติของงาดำ แต่ถ้าเราบริโภค มากเกินไปนะคะ เช่นบริโภคถึงหนึ่งกำมือ มันจะให้แคลอรี่สูงถึง ห้าร้อยเก้าสิบ แคลอรี่เลยนะคะ ข้อสาม กินพอดี เราก็จะหนีท้องร่วงได้ ถ้าหากเรากินไม่พอดี มันก็ทำให้เราเกิดปัญหาในเรื่องของการระบาย การท้องร่วงได้นะคะ ข้อสี่ กินพอดี ดูแลเส้นผม แต่ถ้าไม่พอดีก็จะเกิดผลเสียต่อสุขภาพ ข้อห้า สำหรับการกิน งาดำนั้นก็มีข้อควรระวังคล้ายๆกับคนแพ้ถั่ว เพราะในงาดำจะมีสารบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายๆกับถั่วค่ะ ดังนั้นก็จะมีลักษณะของการแพ้ลักษณะคล้ายๆแพ้ถั่วเลยค่ะ ก็เป็นข้อควรระวังสำหรับการกินงาดำนะคะ แต่ถามว่างาดำนั้นดีไหม ดีกับสุขภาพมากเลยค่ะ แต่กินแต่พอเหมาะ กินไม่ต้องเยอะ กินน้อยๆ สักประมาณครึ่ง ช้อนโต๊ะ หรือหนึ่งช้อนชา ก็น่าจะดีกับสุขภาพ แล้วก็เพียงพอแล้วนะคะ ของดีและราคาก็ไม่ได้ถูกนะคะ กินแต่พอเหมาะเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเรานะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันสดถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast